ทุกคน มื้อนี้นั่งทำงานอยู่บ้านนะคะ <laughs> เฝ้าหน้าจอค่ะ มี FC หลายท่านมากเลยนะคะ ที่ส่งข้อความมาคุยกับข้อยทาง Messenger นะคะ แต่ว่าข้อยก็ขอบอกตรงๆ นะคะว่าบ่ได้เก่ง บ่ได้ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเลยนะคะ แต่ว่าผู้ใดถามมาข้อยก็บอกไปว่าข้อยน่ะลงทุนตัวใดแน่จั่งซี้นะคะทุกคน แต่ว่าการลงทุนน่ะ สิ่งสำคัญที่สุดน่ะ เฮาน่าจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเฮาเองนะคะ บ่แม่นมาเชื่อข้อยนะคะทุกคน บ่ให้เชื่อข้อย 100% นะคะ เพราะว่าเฮาน่าจะต้องมีความมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ถ้าเฮาน่ะไปเลียนแบบคนอื่น เฮ็ดตามคนอื่น เฮาบ่มีความรู้เลย อาจจะเฮ็ดให้เฮาน่ะติดดอยนะคะ ติดดอยนี่ก็คือหมายถึงเฮาซื้อหุ้นแล้วเฮาขาดทุนนะคะ นั่นแหละ คือจั่งข้อยเคยเว้าให้ฟังนั่นแหละว่าข้อยซื้อหุ้นตัวที่ยายเจิมซื้อ แต่ว่าข้อยก็ขาดทุนนะคะ เพราะว่าข้อยขาดความรู้ ถึงแม้ว่าข้อยจะพยายามที่จะทำความเข้าใจหุ้นตัวนั้น แต่ว่ามันก็ผิดพลาดคือเก่า <laughs> นะคะ แล้วตอนนี้ข้อยก็บ่ได้ซื้อหุ้นตัวนั้นแล้วนะคะ แต่คิดว่าอนาคตอาจจะกลับไปซื้อ รอให้มันลงอีกก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้นะมันยังขึ้นอยู่ก็เลยบ่ซื้อนะคะ แต่ว่าข้อยก็มาศึกษาหุ้นตัวใหม่ที่ข้อยเข้าใจลึกซึ้งกว่าเก่า ข้อยหมายถึงว่าเรียนรู้ทางกลไกการตลาด demand supply ของหุ้นตัวนั้นจั่งซี้นะคะ ซึ่งหุ้นตัวที่ข้อยเรียนรู้อยู่นี่ก็มีหลายตัวนะคะ ที่เว้าให้น้องๆ หรือพี่ๆ ที่ส่งข้อความมาคุยนำนั่นแหละ เว้าให้ฟังนะคะ นั่นแหละ ข้อยขอบอกว่าทุกคนน่ะ เฮาบ่สามารถที่จะไปลอกเลียนแบบเขาได้ทุกขั้นตอนนะคะ เพราะมันอยู่ที่การตัดสินใจของเฮานะคะ แต่ว่าการลงทุนของข้อยนี่ ข้อยอาจจะบ่ได้ถือยาวเป็นหลายเดือนเป็นปีหยังซี้นะคะ แต่ก่อนปีที่แล้วข้อยเคยเว้าให้ฟังว่าข้อยขาดทุนหลาย แล้วก็พอมันขึ้นข้อยก็บ่ขาย คืออยากถือไว้ถ้าอยากได้ปันผล แต่ในช่วงขณะหนึ่งเมื่อมันลงคักเฮ็ดให้เฮาขาดทุนไปหลาย คือทุนเฮาน้อยนะคะ พอมันมีกำไรมาประมาณ 5 ถึง 10% จั่งซี้น่ะ ข้อยก็จะรีบขายเลยนะคะ เฮาเอาเงินไว้ซะก่อนนะคะทุกคน นี่แหละ ถึงช่วงนี้ข้อยก็ลงทุน แบบว่าบางครั้งก็ 3-4 มื้อขายเทื่อหนึ่งซี้นะคะทุกคน คือบ่ได้ว่าต้องเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนนะคะ ขอให้มีกำไรงดงาม <laughs> หมายถึงว่าถ้ามื้อหนึ่งหุ้นตัวนั้นน่ะมีกำไรถึง 3% จั่งซี้นะคะ ข้อยอาจจะบ่รอนะคะ ข้อยอาจจะขายจั่งซี้นะคะ แต่ว่าถ้าหุ้นตัวใดที่มันขึ้นลงขึ้นลงแบบช้าๆ เราอาจจะรอไปเป็นเดือน ถ้าได้ 5% ถึง 10% ถ้าเรารอเดือนหนึ่ง คันถึง 5% ถึง 10% จั่งซี้ ก็รีบขายนะคะทุกคน ข้อยก็จะเฮ็ดแบบนี้ จะบ่ถือไว้นานนะคะ นั่นแหละ ตอนนี้ก็ถือว่ารายวันสำหรับเฉลี่ยแล้วนะคะ หมายถึงอาทิตย์หนึ่งน่ะบ่ต่ำกว่า 2,000 อยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเดือนนี้ บ่แม่น เดือนมิถุนาที่ผ่านมาน่ะ ก็บวกมาหลายเยอะเหมือนกันนะคะ หวังว่าเดือนนี้ เดือนกรกฎานี่ก็คงจะดีนะคะทุกคน นั่นแหละ มื้อนี้ก็อยากที่จะมาเว้าแค่นี้ให้สำหรับคนที่ต้องการที่จะลงทุนนะคะ ให้ไปเรียนรู้ เรียนถึงทฤษฎี แล้วก็มาลงมือปฏิบัตินะคะ ถ้าเราเรียนแต่ทฤษฎีบ่ปฏิบัติ เราจะบ่รู้เลยนะคะว่ากราฟไปแนวทางใดนะคะ ข้อยก็เรียนกราฟแท่งเทียนไปนำนะคะ เรียนรู้จากกูรูท่านอื่นๆ ที่มีประสบการณ์ 20 ปี 30 ปีนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วก็เอามาปรับใช้กับหุ้นเจ้าของ แล้วก็เรียนรู้หุ้นตัวนั้นๆ ให้แจ่มแจ้งเด่นชัดจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็ขอคุยแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาดามบ้านนอกนะคะ ช่วงนี้ก็หว่างหนึ่งหั้น 3-4 มื้อคืนหลังก็ไข้หวัดนะคะ แล้วมื้อนี้ก็ดีขึ้น มื้อนี้นะบ่เจ็บคอแล้วนะคะ นั่นแหละก็ขอขอบคุณ FC ที่บอกว่าให้เอาพริกไทยนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งน้ำบักนาวใส่กันจั่งซี้นะคะ ข้อยก็เลยใส่พริกไทยไปนำนะคะ 7 เม็ดนะคะ นั่นแหละ ก็รู้สึกว่าเพิ่งจะดื่มสามครั้งเองนะคะ ที่ใส่พริกไทยแล้วก็น้ำผึ้งน้ำบักนาวนะคะ นั่นแหละก็รู้สึกว่าดีนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณนะคะที่แนะนำสิ่งดีๆ ให้มาดามบ้านนอกนะคะ ค่ะ มื้อนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย